โอเคนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มมาเนิ่นนานนะ ตอนนี้เรามีลูกเต๋าอันนี้ครับ โอเค นี่ 18 ลูกนะครับ ลูกเต๋าคูณ 10 ล้านนะครับ เป็นการเกมอัปเดตที่แบบดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเนาะ หวังว่าจะได้นะครับ ตัวยักษ์ มา เรามาสุ่มกันเลยนี่แค่ผมได้ฟาร์มไปไกลแล้ว เปิดมาสัก 3 ลูกก่อนแล้วกัน เอ้ย เกือบเกือบครับ เกือบ เกือบได้ฮิว โอ้โอ้โอ้ได้ไหม ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ เอ้ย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  นี่ลุ้นอะไรวะเนี่ย ลุ้นหวยเหรอ หรือลุ้นอะไร ทำไมลุ้นระทึกขนาดนี้ ถ้าผมได้ฮิวนี่คือแคปไว้เลยนะครับ 100% ไม่ต้องแคปไว้นะ จนผมจะเอาทำเป็นปกเนาะ เอ้ย 170,000กากว่ะ โคตรกากเลย เออ ไม่ได้ละ เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ เราจะต้องใส่อย่างอื่นลงไปด้วยเนาะ ใส่ให้หมดเลย โอ้โห โอเคครับ ผมใส่ไปหมดแล้วเนาะ เออ 800,000มันแบบ ทำไมมันกากจังวะ หิว โอ้ เหมือนเขาปรับแน่เลย ปรับเพิ่มอีกแล้วมันเนี่ย ตอนแรกก็ปรับให้มันยากนะ ผมก็เดาให้มันมั่วซั่วไปก่อนแล้วกันนะครับเลย1.5 ล้านมาดูพอได้อยู่แต่ถือว่าเกลือนะ เพราะผมได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปฟาร์มต่อ ปนมาอีกสัก 3 เออ 909,000กาก ฮิวมันออกมาเยอะจริงๆนะ มันโผล่มาเยอะมากอะ มันไม่ได้จริงๆอะ เอ้ย มา มาว่ะ มาว่ะ เจ็ด โอ้โห มาเร็ว โอ้ มาเร็ว โอ้ มาเร็ว โอ้ ว้าว ว้าว หนึ่งเลยโอ้ยสปลัด มาเร็วครับ หิว โอ้โห golden ด้วย โอเค ใจดี เออ ผ่านแล้วครับ แต่ว่าฟาร์มมาทั้งวัน ถ้า เออ อีกสักตัวได้ไหมอะ อีกโลภไปก่อน โลภไปก่อนเผื่อได้ เต็บยัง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  แต่เฉพาะก็พอใจแล้วจริงๆ อะไรวะ เติบ อะไร <laughs> มาเปิดต่อ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนิ่งอะ เฮ้ย อะ เออ ลืม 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 โทษ โทษ โทษไปนะครับ โอเค เปิดทีละนิด เราต้องเปิดทีละนิด ไม่อย่าใจร้อนนะครับ ไปละ เปิดอีก เปิดหมดเลยนะครั้งนี้ อุ้ย 1 ใน 9 ล้าน เออ 1 ใน 4 ล้าน ครั้งสุดท้ายครับ โอเค ถือว่าเราได้ฮิวมาตัวหนึ่งครับ เป็นไง หล่อเท่ปะ เออ เท่อยู่นะ โคตรแหลก โอเค นี่คือฮิวนะครับ เราออกไปข้างนอกเราก็อยู่ใช่ไหม มันอยู่ข้างนอกใช่ปะ โอเค อือหือ แต่ราคาไม่ค่อยสูงนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้นะครับ ทำไมราคาไม่สูง เป็นไง เป็นไง ฮิวอีกตัวหนึ่งผมเอาไปฝากกับ daycare เนาะ นี่ครับ ในสุดก็ได้ฮิวมาแล้ว โอเค คลิปนี้ถือว่าพอใจ เราจะเอามาคูณในนี้บ้าง เมื่อไหร่ผมจะอัพจบก็ไม่รู้ โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ผมอัพ rank ไปไกลแล้วนะครับ ผมจะไม่มีวันเอาไปขายโดยเด็ดขาดนะครับโจนี้ เพราะราคามันตกไปมากเลย ถ้าผมเอาไปขาย ถ้าสมมติราคามันขึ้นอีกคือจบกันเลยนะครับ จบกันเลยตัวที่ผมหามาได้ เพราะว่าเกมนี้มันลดได้ไม่นานหรอกครับราคา ผมจะเปิดต่อดีไหมอะ ก็น่าเปิดต่อนะจริงๆ น่าเปิดต่อมากเลย โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ <laughs> ทำไมจบเร็วจัง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บายนะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์กับช่องการ Channel ด้วย เดี๋ยวผมถ่ายตอนอัปเดตเพิ่มมานะ คลิปไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ยครับ เพื่อนหลับก่อนนะ คลิปนี้บายครับ เจอคลิปหน้า บาย